สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการระบุเพื่อนที่ไม่ต้องการให้เห็นโพสต์ของเราใน Facebook กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับไปที่ในส่วนของโพสต์กันได้เลยครับ ก็ให้ทำการเขียนในส่วนของข้อความอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ในส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าเพื่อนนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณด้านบน ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเลือกในส่วนของแท็บเมนูเพื่อนแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดมา ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนยกเว้นกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของเพื่อนที่ยกเว้นกันนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกเพื่อนนะครับ ที่เราจะไม่ต้องการให้เห็นโพสต์กันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นสมมติว่าเป็นเพื่อนคนนี้ก่อนนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ โดยในการคลิกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่เราเลือกนะครับ ก็จะประมาณจะเป็นตัวหนังสือตัวเลขลบสีแดงประมาณนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของเพื่อนที่ไม่ต้องการให้เห็นโพสต์กันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเรียบร้อยกันนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเรียบร้อยกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะกลับมายังในหน้าของเอ่อเพื่อนของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าเรียบร้อยกันได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของติ๊กเราก็ยังติ๊กอยู่ที่ตามรูปที่แสดงไว้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกลับมายังในหน้ายังในส่วนของโพสต์ของเราตามปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสังเกตถ้าสังเกตที่ในส่วนของบนๆนะครับ ก็จะเห็นในในแถบของเพื่อนนะครับ ก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของการโพสต์เป็นปกติของเรากันได้เลยนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของโพสต์กันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบก็จะทำการโพสต์ออกไปปกติกันนะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของโพสต์นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีโพสต์ของเราออกมาตามปกติ ของเรากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีจุดสังเกตเล็กๆนะครับ ถ้ากรณีว่า คนไหนเลือกที่เป็นเพื่อนที่ระบุไว้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟันเฟืองสี เป็นเป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ก็แสดงว่าเพื่อนคนนั้นระบุไว้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ระบุ เพื่อนที่ไม่ต้องการให้เห็นโพสต์ใน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือเอ่อ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ